แล้วโอ้โหไปอัดใส่คันยุคตรงนี้
รับใบเหลืองไปอีกคนนะครับ ถากร ภาพรวมของบุรีรัมย์เท่าไหร่ครับเมื่อสักครู่ ดูสีหน้ายัง ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ครับแต่ว่าเนี่ยครับจังหวะยกของกิติคันยุกแล้วมือครับโอ้โห ไปปาดหน้า กิติคันยุกร่วงลงไปเลยครับถากร
ก็น่าจะไกลเกินยิงนะครับแต่ไม่แน่ครับลองดู คันยุบ เลือกยิงครับเอ้าบอลตกแล้วตามซ้ำเรียบร้อยเลยครับ สามศูนย์ โอ้โหจริงๆจังหวะ โอ้แล้วเป็นอภิวัตรครับประตูที่สองเขาแล้วครับเกมนี้ จังหวะบอลตกเลยดูเหมือนจะเบาไปแล้วนะครับแต่ว่าตะปบไม่อยู่ครับธนทร
วันนี้สองประตูแล้วครับอภิวัฒน์โง่ลำหิน จังหวะแรก กิติคันยุกยิง ถือว่าเบาแล้วครับจังหวะแรกแต่ว่า พอรับแล้วบอลมันสองแตกนะครับ แล้วอภิวัฒน์อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับแล้วโฉบเข้าไปถึงคนแรกครับสุดท้ายยิงสวนตัวธนทรเข้าไปครับโอ้โห จังหวะนี้ธนทรก็ถือว่ารับไปเต็มๆครับ บอลมันตกพื้นแล้วกระดอนทำให้รับยากนิดนึงครับเสียจังหวะไปครับ ทำให้รับกระชอกแล้วสุดท้ายโดนอภิวัฒน์โง่ลำหินตามซ้ำครับวันนี้สองประตูไปแล้วครับอภิวัฒน์โง่ลำหินยิงทีมเก่าด้วยนะครับ